และคลิปนี้นะครับจะมี spoil สัตว์เลี้ยงสุดโหดเนี่ยที่หลุดออกมาเล็กน้อยให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ และเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ creator ที่ต่างประเทศเนี่ยได้นำไปทดลองใช้กันแล้วบางส่วนนะทุกคนแต่ว่าจะเข้าเซิร์ฟเวอร์หลักเมื่อไหร่เนี่ยยังไม่รู้นะครับ และสัตว์เลี้ยงตัวนั้นก็คือเจ้า firefly นั่นเองครับหรือว่าเจ้าหิ่งห้อย เป็นสัตว์เลี้ยงระดับ mythical นะครับและความสามารถเนี่ยคือสุดโกงมากๆ ในเวลาทุกๆ 79 วินาทีนะครับจะมีโอกาส 3.07%เนี่ยทำให้ผลไม้ของเรานะครับติดสถานะช็อคโอ้โห ถ้าใครได้มาเนี่ยรวยแน่นอนครับ และสถานะช็อคนะครับก็คือสถานะฟ้าผ่านั่นเองทุกคนที่จะทำให้ผลไม้ของเราเนี่ยเป็นสีทองแบบนี้นะครับ และราคาเนี่ยจะคูณที่ 100 เท่าเลยนะครับทุกคน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องนำสายล่อฟ้ามาปักในสวนเรา เพื่อรออีเวนต์ตอนฝนตกนะทุกคน นี่ ผลไม้ของเราถึงจะติดช็อคแบบนี้นะครับ และถ้าเจ้าตัว firefly ตัวนี้เข้ามาเมื่อไหร่นะครับ หรือว่าเจ้าน้องหิ่งห้อยเนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่โกงที่สุดเลยครับ เรามารอลุ้นกันนะครับว่าทางแอดมินเนี่ยจะอัปเดตกันเมื่อไหร่ แต่ถ้ามี spoil ตัวไหนมาอีกนะครับ เดี๋ยวพี่จะรีบอัปเดตให้ทุกคนทราบกันเลยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะทุกคน